สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายนะครับให้มาติดกล้องวงจรปิดกล้องตัวเก่าเนี่ยนะรุ่นประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่ากล้อง robot ปัญหาเดิมนะครับของคุณลูกค้าเนี่ยกล้องเนี่ยไม่ค่อยมีความเสถียรภาพสักเท่าไหร่ แล้วมุมมองเนี่ยเขาจะน้อยนะมุมมองเขาจะแคบทีเดียวเลยนะครับกล้องตัวนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาอินเทอร์เน็ตนะครับเขาดับไปกล้องตัวเก่าเนี่ยเขาไม่บันทึกภาพนะเขาจะเงียบๆไปอย่างนั้นเลย ผมก็เลยแนะนำนะครับแก้ปัญหานี้ด้วยการเปลี่ยนกล้องรุ่นปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับ EZVIZ รุ่นนี้ได้ความนิยมเป็นอย่างมากนะสังเกตนะครับจาก body นะครับก็จะต่างกัน เรามีเสาอากาศรับสัญญาณได้ไกลมากๆนะครับทำให้รับสัญญาณภาพได้เสถียรแล้วเลนส์จะมีขนาดกว้างเป็นพิเศษนะจากเดิมนะครับมุมมองเดิมเนี่ยนะครับแคบๆเท่านี้นะครับ เมื่อมาเปลี่ยนเป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับมุมจะกว้างนะครับ จากเดิมนะครับที่เราต้องติดตั้งร้านที่มีขนาดใหญ่นะครับร้านกาแฟที่นี่นะครับใช้กล้องถึง 2 ตัวหรือ 3 ตัวเป็นต้นไปนะครับ เรามาเปลี่ยนเป็นกล้องรุ่นนี้นะครับเลนส์นะครับเขาจะขยายออกมานะครับแล้วประหยัดนะครับติดกล้องแค่ตัวเดียวได้ นะครับแล้วก็ได้ภาพได้ครบถ้วนด้วยและเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เมื่อร้านนะครับหรือว่าเมื่อสถานที่เนี่ยไม่มีเน็ตขึ้นมาหรือเน็ตสะดุดขึ้นมานะครับไม่ต้องกังวลนะครับกล้องเนี่ยเขาจะบันทึกภาพอยู่ตลอดใส่ใน memory นะครับเราสามารถมาดูย้อนหลังได้ตลอดเวลา ไม่เหมือนระบบเดิมนะครับที่เขาต้องมีการสั่งการจากอินเทอร์เน็ตเขาดูย้อนหลังในช่วงเวลานั้นไม่ได้กล้องดับไป ตอนนี้เรา สามารถบันทึกได้ตลอดนะครับด้วยกล้องตัวนี้
การบันทึกภาพและวิดีโอตอนกลางวัน สามารถดูวิดีโอและภาพความละเอียดสูงกว่า 1080p ตอนกลางคืนมีสีสันสดใสด้วยไฟสปอตไลท์ 2 ดวง ที่ติดตั้งอยู่ในตัวกล้อง และเลนส์ optical คุณภาพสูง สามารถตั้งค่าเป็นภาพสีหรือขาวดำได้
หลังจากที่ผมได้มาประเมินที่ร้านแห่งนี้แล้วเนี่ยนะครับเราใช้กล้องนะครับทั้งหมด 8 ตัวนะครับติดทั้งภายในร้านนะครับข้างๆร้านแล้วก็นอกร้านนะครับมุมกล้องต่างๆเนี่ยนะครับประมาณในรูปถัดไปจากนี้นะครับ
มาดูมุมมองกล้องแต่ละจุดของร้านซีโต้คาเฟ่กันครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างมุมมองของแต่ละจุด ทั้งนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมครับ
เรามาดูอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับของกล้องวงจรปิด EZVIZ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ของความปลอดภัยนะครับที่เหนือกว่ากล้องตัวอื่นสังเกตว่านะครับเราขณะดูกล้องเนี่ยนะครับถ้าเราพบความผิดปกตินะครับมีผู้บุกรุกเข้าไปในร้านนะครับหรือมีคนแปลกหน้าเข้ามาในร้านนะครับให้เรากดนะครับสัญญาณเตือนนะครับ ตัวนี้ได้นะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยนะครับเขาจะมี alarm นะครับมีไฟ alarm นะครับแล้วก็มีแสง alarm เตือน เพื่อไปยังผู้บุกรุกที่เข้ามาในร้าน ถ้าคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องภายในร้านนะครับเราไม่เห็นสัญญาณตัวนี้นะเขาย่อมเข้าใจว่ามีคนสังเกตมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลานะก็สามารถยกเลิกได้นะครับกดยกเลิกไปตรงนี้รวมถึงสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับเป็นต้นว่านะครับเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราตั้งว่าจะต้องไม่มีความเคลื่อนไหวในบริเวณนั้นนี้ ถ้ามีความเคลื่อนไหวเนี่ยให้มีสัญญาณเตือนกับความเคลื่อนไหวนั้น หรือกับผู้บุกรุกนั้น ตัวนี้ก็จะทำงานเอง เมื่อไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับสัญญาณเตือนเนี่ยเขาจะหายไปเองนะครับสัญญาณเตือนตรงเนี้ยนะครับทั้งไฟ alarm ทั้งเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยเขาจะหายไปเอง ตัวเนี้ยก็ช่วยเกิดการดูแลความปลอดภัยที่มากขึ้น เหนือกว่ากล้องธรรมดานะตัวนี้เขาเรียกว่า CCTV and Security นะครับ ขอบคุณครับ
ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งนะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ